อะไรบ้างครับเมลอนอีเมลอนเปลอนเลยอะเมลอนอีเมลอนเปลอนเลยไฟเนี่ยมันเป็นหารหลายรอบแล้้วรอยะ มีไป,ป,ป,ปเดียวขอเชิญอนเที่ยแล้วอ้นอนรแลยลนี่เราเป็นจริงๆระเนี่ยมารอร้อนก่อนอจะไงมามาแล้วเดี๋ยรอมาแล้วพป Oh